มาแชร์ประสบการณ์การสั่งจ่ายเลนส์โปรเกรสซีฟให้กับลูกค้ากันครับ เคสนี้เป็นลูกค้าเก่าของทางร้านกันมาอย่างยาวนาน แว่นเดิมที่ใช้จะเป็นเลนส์ที่แก้ไขปัญหาสายตาสั้น แต่ระยะหลังแว่นเดิมที่ใช้มองไกลชัดเจน แต่ระยะใกล้เริ่มจะมองไม่ชัด ต้องถอดแว่นออกเวลาดูระยะใกล้ ทำให้ไม่คล่องตัวเวลาทำงาน จึงเข้ามาตรวจวัดสายตากับทางร้าน ผลจากการตรวจวัดสายตามองไกลของคุณลูกค้ายังเท่าเดิม แต่จะมีปัญหาสายตายาวตามวัยเข้ามาร่วมด้วย โจทย์ของคุณลูกค้าคือ ไม่อยากถอดแว่นออกเวลาดูระยะใกล้ ต้องการจะใส่ตลอดเหมือนแว่นเดิม และต้องการเลนส์ที่ย่อบางและปรับสีเหมือนเดิมคำตอบของโจทย์นี้ก็คือเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์ที่ให้ความคมชัดทุกระยะการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นระยะไกล ระยะกลาง ระยะใกล้ ทำงานหน้าจอคอมก็ไม่ต้องถอดออก เหมือนเดิมอีกแล้ว พร้อมเพิ่มฟังก์ชันเป็นเลนส์ย่อบาง พร้อมทั้งออกแบบเปลี่ยนสี และปกป้องแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ สนใจสั่งตัดเลนส์โปรเกรสซีฟหรือทดลองใส่เลนส์โปรเกรสซีฟก่อนสั่งตัด สามารถเข้ามาติดต่อที่หน้าร้านได้เลยครับ